สัมมาสติและสัมมาสมาธินี้เป็นองค์ธรรมสองประการแห่งอริยมรรคมีองค์แปดเป็นสัมมาปฏิปทา เป็นสัมมาปฏิปทาสองประการของพุทธศาสนิกชน เพื่อประพฤติปฏิบัติตนตามรอยพระผู้มีพระภาคเจ้า พุทธศาสนิกชนพึงทำความรู้ให้ประจักษ์แจ้งในสัมมาสติและสัมมาสมาธิเป็นเบื้องต้นก่อน ที่จะเริ่มบำเพ็ญเพียรกรรมฐาน คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน หรือสมาธิภาวนา หรืออานาปานสติภาวนา หรือฌานสมาบัติ หรือมหาสติปัฏฐานสี่ หรือโพชฌงค์เจ็ด หรืออินทรีย์ห้า หรือพละห้า หรือสมปทานสี่ หรืออิทธิบาทสี่ และอื่นๆ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย